สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับพีทพาชมรถยนต์มือสองคันคุณภาพเกรด A เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับนำเจ้า Fortuner นะครับ สองจุดแปด ขับ สี่ นะครับ ตัว Sigma โฟร์ นะครับ TRD Sportivo นะครับ Black Top นะครับก็เป็นท็อปในท็อปเลยนะครับ คันนี้ท็อปสุดเลยใน line up ของ Fortuner นะครับ ก็เป็นตัว Black Top นะเป็น สองจุดแปด ด้วยขับ สี่ ด้วยนะครับ ก็คือตัว Sigma โฟร์ นั่นเองนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ใหม่ สี่หมื่น นะครับ เปิดเพียงแค่หนึ่งแสน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ วันนี้ที่เพชรยนต์นะครับ เข้ามาใหม่ๆสวยๆนะครับ ให้ดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวในรายละเอียดนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าคันนี้มีอะไรพิเศษมาบ้างนะครับนะเริ่มจากทางด้านหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ คันนี้นะครับเป็นกระจังหน้าเฉพาะรุ่นของ TRD นะครับ สั่งพิเศษนะคันนี้นะครับ แต่งมาให้แล้วเน้นในโทนสีดำนะครับ เข้ากับหลังคาที่เป็น Black Top นะครับ ที่เป็นตัวหลังคาดำนะครับ ก็ให้ความหล่อขึ้นนะครับ เข้มขึ้นดุขึ้นนะครับ ในอารมณ์ของ พี พี วี นะนะครับโดดเด่นนะครับนะไฟหน้านะครับ ตามสเต็ปของเขาเป็น bi-beam แอล อี ดี นะครับ สูงต่ำในโคมเดียวกันนะครับนะมีไฟ Daytime Running Light นะครับ ที่เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ห้า เมตรแถวเรียงนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกนี้เป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งโครเมียมนะครับ โดดเด่น แม็ก ที อาร์ ดี นะครับนะขอบ ยี่สิบนะยางปี สิบเก้า ครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับนะดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ พ่วงด้วยระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ เอ บี เอส นะครับ บี เอ อี บี ดี แล้วก็ระบบ ที อาร์ ซี ต่างๆมาให้นะครับ ก็ค่อนข้างครบครันนะครับสำหรับ ที อาร์ ดี นะตัวท็อปๆเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับถูกปรับเซตเฉพาะเป็นตัว ที อาร์ ดี เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คนี่ก็เฉพาะรุ่น ที อาร์ ดี เลยนะครับนะให้อารมณ์ในการขับนะในการขับสนุกขึ้นนะครับ สปอร์ตขึ้นนะนะครับ กระจกนะครับมองข้างเป็นสีดำนะครับ มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้นะครับ กุญแจแบบ Keyless Smart Entry นะครับ ฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ กันสาดข้างมีมานะครับ แหลกหลังคาเพียบนะครับเพียบพร้อมแล้วก็เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ สปอยเลอร์หลังนะครับ ด้านบนสีดำนะครับนะคือเรียกว่าตัว Black Top นั่นเองนะครับ ที อาร์ ดี Sportivo Sigma โฟร์ นะครับ สองจุดแปด นะคันนี้ชุดแต่งนะครับ ด้านนอกนี้นะครับ Diffuser ด้านหลังนี้ก็เฉพาะ ที อาร์ ดี เลยนะครับ แม็ก ที อาร์ ดี ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับ มีกล้องหลังมาให้ อันนี้ติดตั้งเพิ่มก็คือกล้องบันทึกหลังด้วยนะครับ นอกจากมีกล้องถอยแล้วนะครับนะ ฝาคาดเป็นสีดำ นะครับสีดำเงานะครับ แบบสัญลักษณ์ Fortuner คันนี้สวยนะครับสีขาวมุกโดดเด่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างบอดี้ อันนี้รับประกันนะครับยังไม่เคยมีการเคลมสีไม่เคยเฉี่ยวชนหนักแล้วก็ ในเรื่องของ ตัวบอดี้ต่างๆนะครับ เดิม นะครับเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ดูเลยนะครับเนี่ยนะนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับนะเปิดให้นะครับ นะ นะนะครับเปิดกดทำงานนะครับ นะ แล้วก็จะเป็น ไฟนะครับไฟกาวไลท์ที่เป็น ตัวส่องลงมาพื้นนะครับนะถ้ากลางคืนนี้จะเห็นเป็น สัญลักษณ์นะครับ ที อาร์ ดี เลยนะครับ นี่ก็คือจุด นะครับจุดสังเกตของ ที อาร์ ดี แท้นะครับซับวูฟเฟอร์นะครับที่อยู่ด้านหลัง นะอันนี้ก็เฉพาะรุ่น ที อาร์ ดี นะครับ ภายในนะครับ เป็นสีดำนะ สีดำตัดกับสี น้ำตาลแดงๆน้ำสีเลือด นกก็ว่าได้หรือว่าสีแดง เลือดนกนะครับสีแดงเข้มๆนะ อันนี้ก็เป็น คอนเซปต์นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ ที อาร์ ดี นะคันนี้พิเศษเลยนะครับได้พรมเข้ารูปนะครับ นะพรมเข้ารูป diamond grille นะครับ นะลายเพชร นะครับ หรูหราขึ้นนะครับโดดเด่นขึ้นนะครับดูฝาท้ายนะครับดูความสวยความงามความเดิมนะครับอันนี้น้องๆป้ายแดงเลยนะครับนะประหยัดเงินไปหลายแสนนะครับประหยัดเงินไป สี่แสนเกือบห้าแสนนะครับนะ ประหยัดเงินขั้นสี่แสนนี่ก็ถือว่า ประหยัดไปเยอะนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหาตัวท็อปๆนะ คันนี้ปีหนึ่งเก้านะครับนะ ให้ดูนะครับนะความสวยความงามความเดิม นะ ออปชั่นทุกอย่างครบนะครับใช้งานได้ นะครับออปชั่นทุกอย่างครบเลยนะกุญแจแบบ smart key นะครับ Smart Entry นะครับเครื่องเสียงนะครับเต็มระบบ เจ บี แอล นะครับ คุณภาพเต็มร้อยนะครับ นะกระจก ไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ทั้งสี่บานนะครับมีล็อกกระจกให้ central lock ให้ปกตินะครับ นะ มีสวิตช์ต่างๆนะครับ ปุ่ม Push Start ก็เป็น ที อาร์ ดี นะนะครับพวงมาลัยเช่นเคยครับนะ Multifunction Cruise Control มาให้นะครับ จอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางแสดงมวลมวลผลต่างๆนะครับจอกลางตัวนี้เครื่องเสียงก็เป็นจอ สัมผัสนะครับเชื่อมต่อ T-Connect ได้นะครับ Entertain นะครับนะ ความ Entertain ความหรูหราภายในสะดวกสบายนะครับหรูหราขึ้นนะครับ ด้วยภายในเป็นสี two-tone นะครับดำตัดแดงนะนี่ก็เป็น signature ของ ที อาร์ ดี นะครับ นะเห็นไหมหรูหรานะครับสำหรับ ที อาร์ ดี คันนี้ Sportivo นี่ก็ท็อปสุดๆเลยนะครับสำหรับ line up ของ Toyota Fortuner นะครับ ไปนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกสบายค่อนข้างครบครันนะครับ ค่อนข้างครบครัน นะครับขายดีที่สุดนะครับสำหรับ พี พี วี นะครับ Fortuner ยังเป็นเจ้าตลาดเหมือนเดิมนะครับสำหรับ พี พี วี นะนะครับยังเป็นแชมป์นะครับมาหลายสมัยแล้วนะครับ นะ ด้วยนะครับรูปร่าง รูปลักษณ์นะครับการออกแบบการดีไซน์การใช้งานนะครับสมรรถนะราคา นะครับความหรูหรา นะครับ Fortuner ยังคงเป็นแชมป์นะครับสำหรับ พี พี วี ขนาดใหญ่ นะครับ ในบ้านเรานะ โดยเฉพาะตัว ท็อปสุดเนี่ยนะครับแบบ ออปชั่นต่างๆครบครันมากคุ้มค่ามากนะครับยิ่งเป็นมือสองนะครับประหยัดเป็นเงินตั้ง สี่แสนเนี่ยนะครับ ยิ่งเป็นตัวท็อปเนี่ยประหยัดได้ตั้งหลายแสนนะครับเป็นมือสองแล้ว นะครับสภาพดีๆแบบนี้นะครับแนะนำนะครับ แนะนำนะครับระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยได้มาเจ็ดตำแหน่งนะ นะครับโหมดช่วยทางลงลงทางลาดชันโหมดช่วยการออกตัวบนทางลาดชันด้วยนะครับป้องกันการ หมุนฟรีของล้อด้วยนะครับนะอันนี้เป็นขับสี่นะ Sigma โฟร์ นะครับเป็นโฟร์ไฟฟ้านะ ช่วยลงทางลาดชันก็มีนะครับนะ คือระบบ assist ต่างๆนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับค่อนข้าง เยอะสำหรับ Fortuner นะ นะครับอ่ะไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับโครงสร้างห้องเครื่องนะ นะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับนะการันตีเช่นเคยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นะ ครบครันนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับเนี่ย นี่ก็มีตัวอักษร Fortuner นะครับเน้นในโทนสีดำนะครับเพื่อความหล่อความดุนะ ดุดันขึ้นหล่อขึ้น นะครับ นะนี่ให้ดูนะครับ เปิดห้องเครื่องมาสักครู่นะนะครับ อืม นะครับหนักเอาการอยู่นะนะครับ นะครับน็อตนะไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับโครงสร้างยึดโครงสร้างต่างๆนะครับแก้มข้างนะครับคานหน้า นะครับเดิมๆนะครับเครื่องแห้งๆนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอด นะครับ มันเหมือนป้ายแดงแหละครับใหม่ๆเลยนะครับคันนี้สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรถมือสองนะ นะครับเช่นเคยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถไปใช้งานนะครับโดยเฉพาะเป็นตัวท็อปๆนะถ้าเล่นมือสองต้องเล่นตัวท็อปครับคุ้มค่าประหยัดนะครับแล้วก็ราคาถูกลงหลายแสนนะครับคันนี้ก็ถูกลงกับ สี่แสนนะครับ เข้ามาดูมาชมกันที่เพชรยนต์นะครับวันนี้ก็ฝากไว้พิจารณาหนึ่งคันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ Fortuner ที อาร์ ดี Sportivo Black Top คันนี้นะครับ สวัสดีครับ